ใครที่เกิดก่อน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฟังทางนี้ครับ คุณอาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบี ไวรัสที่เราเคยได้ยินชื่อกันบ่อยๆ แต่อันตรายมากกว่าที่คุณคิดครับ
เด็กไทยทุกคนเนี่ยจะได้วัคซีนตั้งแต่หลังปี สามสิบห้า มานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเกิดก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะไม่ได้รับวัคซีนไวรัสอักเสบบี เขาก็อาจจะไม่มีภูมิคุ้มกัน
เมื่อไม่มีภูมิคุ้มกัน ก็อาจจะติดเชื้อได้ทั้งแบบเรื้อรังและแบบเฉียบพลันได้ครับ และอาจจะนำไปสู่การเป็นโรคอื่นๆที่ร้ายแรงกว่านี้ได้ เช่น โรคตับแข็งหรือแม้กระทั่งมะเร็งตับได้ครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวเองฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง มีภูมิคุ้มกันอยู่หรือไม่ หรือถ้าติดแล้วจะต้องรักษาอย่างไรบ้าง ไปหาคำตอบด้วยกันครับ กับแพทย์ผู้ชำนาญการเพื่อเคลียร์ทุกข้อสงสัย ไขทุกคำถามสุขภาพ ในรายการ Health Me Please by bdms ความจริงแล้วไวรัสตับอักเสบมีหลายชนิดนะครับ แต่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็น่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบ บี เพราะเป็นชนิดที่อันตรายและก่อให้เกิดโรคร้ายอื่นๆได้มากที่สุดครับ และที่สำคัญติดต่อได้ไม่ยากเลยครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดก่อนปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือว่าอายุ สามสิบสาม ปีขึ้นไปครับ และอาจจะมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อมากกว่าคนที่เกิดหลัง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรและการตรวจหาภูมิคุ้มกันไวรัสตับอักเสบบีมีวิธีไหนบ้าง และจะป้องกันได้อย่างไรบ้าง เราไปหาคำตอบพร้อมกันครับ กับนายแพทย์ธานินทร์เจียมจันคุป อายุรแพทย์เฉพาะทางโรคติดเชื้อ โรงพยาบาลกรุงเทพครับ
โดยกรณีถ้าเราติดเชื้อแบบเรื้อรังครับ มันก็ทำให้เกิดการอักเสบอย่างเรื้อรังที่ตับ ซึ่งในระยะยาวเนี่ยก็จะนำไปสู่การเกิดเป็นพังผืดที่ตับ ซึ่งเวลาผ่านไปหลายปีก็คือกลายเป็นตับแข็งนั่นเอง นอกจากนี้ตัวไวรัสอักเสบบีก็ยังสามารถให้เกิดมะเร็งตับได้ด้วย คนไข้ก็จะมาด้วยไข้ปวดจุกแน่นท้อง คลื่นไส้อาเจียนตัวตาเหลือง อันนี้คือเฉียบพลัน แต่ในกรณีเป็นเรื้อรัง คนไข้หลายๆรายนะครับ ไม่มีอาการ อันนี้ต้องอาศัยการตรวจคัดกรอง ในระยะยาวก็จะกลายเป็นตับแข็ง หรือว่ากลายเป็นมะเร็งตับ ซึ่งถ้ารอให้มีอาการแล้วก็มักจะมีอาการเยอะแล้ว เป็นโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กไทยทุกคนนะ ก็คือเด็กไทยทุกคนเนี่ยจะได้วัคซีนตั้งแต่หลังปี สามสิบห้า มานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเกิดก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะไม่ได้รับวัคซีนไวรัสอักเสบบีนะครับ เขาก็อาจจะไม่มีภูมิคุ้มกันจากวัคซีน ก็เลยมีโอกาสติดเชื้อมากกว่า หลักๆนะครับ ก็ประมาณ สี่ ช่องทางนะครับ ที่เราจะติดเชื้อไวรัสอักเสบบีได้ อันแรกก็เป็นการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกนะครับ แต่ปัจจุบันเราก็เจอลดลง เพราะว่าเรามีการคัดกรองจากการฝากครรภ์ตลอดนะครับ อันที่สองก็เป็นการติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งเนี้ยปัจจุบันเราเจอเยอะขึ้นนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยไปมีความสัมพันธ์กับคนที่มีเชื้อ อันนี้ติดได้นะครับ อันที่สามก็เป็นการติดเชื้อจากการใช้ของมีคมร่วมกัน ใช้มีดโกนร่วมกัน ก็คือเป็นการติดจากเลือดนั่นเอง อันสุดท้ายก็เป็นการติดเชื้อจากการรับเลือดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นการรับเลือดที่ไม่เหมาะสมนะครับ ไม่ได้มีการใช้เลือดที่มีการคัดกรองอย่างเหมาะสม ก็มีโอกาสจะติดเชื้อได้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีภูมิคุ้มกันหรือว่าเคยฉีดวัคซีนไปแล้วหรือยังครับคุณหมอ
ปัจจุบันนะครับก็มีการตรวจคัดกรองได้หลากหลายรูปแบบนะครับก็คือเป็นการตรวจจากเลือดว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยจะเป็นการตรวจแลบที่มีชื่อว่า Hepatitis B Surface Antigen หรือ เอช บี เอส Antigen อันนี้ผลตรวจเป็นบวกอันนี้ก็สามารถบอกได้เลยว่ามีการติดเชื้อ นอกจากนี้ปัจจุบันเราก็ยังสามารถตรวจคัดกรองได้ด้วยว่าเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันหรือยังนะครับเช่นเคยฉีดวัคซีนไปแล้วก็จะเป็นการส่งตรวจแลบที่ชื่อว่า Hepatitis B Surface Antibody นะครับถ้าถ้าตรวจแล้วมีภูมิอันนี้ก็ถือว่าสบายใจได้เลยสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าเคยฉีดวัคซีนไปแล้วหรือยังหรือว่ามีภูมิหรือเปล่าเนี่ยแนะนำเข้ามาหาหมอนะครับเพื่อเข้ามารับการตรวจเลือดนะครับก็เราสามารถตรวจได้ถ้าตรวจแล้วเราพบว่าไม่ติดเชื้อแล้วก็ยังไม่มีภูมิคุ้มกันหมอก็จะแนะนำให้มีการฉีดวัคซีนครับซึ่งวัคซีนเราก็จะฉีดกันทั้งหมดสามเข็มนะครับก็คือศูนย์ หนึ่ง แล้วก็หกเมื่อฉีดครบสามเข็มแล้วคนไข้โดยส่วนใหญ่ก็มักจะได้รับภูมิคุ้มกันที่เพียงพอแล้วก็สามารถป้องกันเชื้อได้ครับ
ได้ฟังแบบนี้แล้วไวรัสตับอักเสบบีไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ และอันตรายกว่าที่คนคิดเยอะเลย แต่เราจะสามารถป้องกันไวรัสชนิดนี้ได้ง่ายๆ เพียงไปตรวจเช็คภูมิคุ้มกันของตัวเอง หากพบว่าไม่มีภูมิก็เพียงแค่ไปฉีดวัคซีนให้ครบตามที่คุณหมอแนะนำครับ แค่นี้ร่างกายของเราก็จะห่างไกลจากไวรัสตับอักเสบบีได้อย่างสบายใจ และเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Me Please by BDMS รายการที่ทำให้เรื่องของสุขภาพเข้าใจง่ายกว่าที่คุณคิด